วันนี้นะครับจะมาพิสูจน์อีกตัวหนึ่งตอนนี้นะครับ ที่ผมเช็คมาคือตอนนี้อุณหภูมิ สี่สิบ องศานะครับผมความชื้น สี่สิบห้า นะครับสำหรับแม่ไก่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปย้อนหลังให้ดูนะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้ลูกเจี๊ยบออกมาเพียบเลยนะครับฟักได้ผลแน่นอน เสียบปลั๊กแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาความชื้นอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็นี่คือเป็นอุณหภูมิความชื้นปกตินะครับ วันนี้ก็ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ หกสี่ นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองดูกันนะครับเราเข้า นั่นคือแม่ไก่นะครับแม่ไก่ที่ตอนนี้คือกกนิ่งละ นะครับเขากำลังกกอย่างนิ่งนะครับเราจะก็จะเอาปลายเซ็นเซอร์เนี้ยเข้าไปที่ใต้หน้าอกของแม่ไก่นะครับ สุกเข้าไป ครับเรียบร้อยนะครับผมเราซุกเข้าไปแล้ว ยี่สิบสาม มิถุนาสองห้าหกสี่นะครับวันนี้นะครับ ช่วงนี้อยู่ที่นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับตอนนี้อุณหภูมิสูงจัดนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหก องศานี่คือใต้อกแม่ไก่นะครับ ใต้อกแม่ไก่ที่แม่ไก่ก็กำลังกกอยู่ นะครับนี่ครับปลายเซ็นเซอร์ก็เข้าไปที่ใต้ท้องนะครับใต้ท้องแม่ไก่ นะครับเราจะได้รู้กันนะครับว่าแม่ไก่มันรู้ไหมว่าตอนนี้มันอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับมันคุมได้อัตโนมัติเหมือนตู้ฟักไข่ไหมนะครับผมซึ่งมันไม่รู้แน่ๆนะครับแต่ที่โอเคกว่าก็คือ ตรงที่มันกกเนี่ยอากาศสามารถเข้าไปได้นะครับ ยี่สิบสาม มิถุนาสองห้าหกสี่นะครับผมมาดูกันต่อต่อเนื่องเมื่อตอนอ่า สิบเจ็ดนาฬิกาผมก็อัพให้ดูแล้วนะครับก็คือมันอยู่ที่ สามสิบเก้า เนาะคราวนี้พอมันร้อนจัดๆนะครับคราวนี้ฝนตกนะครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบ องศาเองนะครับผม สามสิบ องศาความชื้นอยู่ที่ หกสิบสอง เนื่องจากฝนมันตกนะครับ แต่ฝนตกเนี่ยก็คือเราจะเราทำให้ดูทำให้รู้ว่าในความเป็นจริงนะครับแม่ไก่มันไม่รู้หรอกว่าอุณหภูมิมันเท่าไหร่กันแน่ความชื้นมันเท่าไหร่มันก็กกของมันไปนะครับนั่นคือปลายสายเซ็นเซอร์นะครับที่หยดลงไปเข้ากับ ตัวแม่ไก่ วันนี้นะครับจะมาพิสูจน์อีกตัวหนึ่งตอนนี้นะครับ ที่ผมเช็คมาคือตอนนี้อุณหภูมิ สี่สิบ องศานะครับผมความชื้น สี่สิบห้า นะครับสำหรับแม่ไก่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปย้อนหลังให้ดูนะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้ลูกเจี๊ยบออกมาเพียบเลยนะครับฟักได้ผลแน่นอน นะครับว่าการที่ว่าเราจะประเมินว่าอุณหภูมิเท่าไหร่กันแน่ความชื้นเท่าไหร่นะครับผม สิ่งที่มันแปลกประหลาดนะครับแม่ไก่ตัวนี้นะครับที่ดูนะความ ความชื้นเนี่ยก็มีมีต่ำต่ำมากสูงมากอุณหภูมิก็เหมือนกันนะครับมีต่ำมีสูงที่มัน เป็นปัญหาอยู่พอสมควรแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดส่วนตัวนะก็คือระบบการถ่ายเทอากาศการหมุนเวียนอากาศเนื่องจากว่ามันเป็นภาวะธรรมชาตินะครับมันลูกเจี๊ยบลูกไก่พวกนี้น่าจะได้รับ เอ่อสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับทำให้เปอร์เซ็นต์การฟักมันก็ดี แต่มันก็น่าแปลกนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยมันตั้งแต่ สามสิบสาม นะครับ สามสิบสาม จนไปถึง สี่สิบ นะครับ มันมีตลอดนะครับ มันขึ้นมาลงตามสภาวะตาม เอ่อความเป็นไปของสภาพอากาศของโลกนะครับผม แต่มันก็ฟักลูกไก่ออกมาให้เราได้เห็นกันอย่างเงี้ย นะครับผม เนี่ย